วันนี้ทีมงานโฟร์ทรีเดินทางมาที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมรอบๆผมนี้เต็มไปด้วยไร่อ้อยนะครับจะมาพบกับผู้ที่ใช้โฟร์ทรีนะฮะซองเล็กๆซองนี้ แล้วประสบผลสำเร็จจากการใช้อีกท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ค่ะ ดิฉันชฎาพรอินเมฆนะคะ อยู่บ้านเลขที่ 22 หมู่ 4 ตำบลคุยมะโนง อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ทำอาชีพเกษตรกรนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับ
5 ปีค่ะ
5 ปี
ค่ะ
พี่พรปลูกอ้อยสายพันธุ์อะไรครับ
ขอนแก่นค่ะ
พื้นที่ปลูกอ้อยทั้งหมด มีประมาณกี่ไร่ครับ
ปีนี้เหลือ 60 แต่ปีที่แล้ว 99
พื้นที่ทั้งหมดนี่ไม่ได้ใช้ทั้งหมดใช่ปะ
ไม่ได้ใช้ทั้งหมดค่ะ
เอามาทดลองในแปลง
ก็ ทดลองแปลงหนึ่ง 8 ไร่
ปกติเนี่ยค่าเฉลี่ยแปลงเนี้ยพี่ ทำอ้อยแล้วได้ไร่ละกี่ตันนะครับ
มันจะอยู่ 15-16 ตัน
อ๋อ 15-16 ตันนะครับ
ที่ทำได้ จ้ะ
แล้วก็ให้ปุ๋ยกี่รอบพี่
2 รอบ
สองรอบ
2 รอบ
สองรอบรอบละกี่กระสอบพี่
ก็ไร่ละ 1 กระสอบ
ไร่ละกระสอบ8 ไร่ก็
แต่ 2 หนนะ
8 ไร่ก็8 กระสอบใส่2
2 ครั้ง
ครั้งก็16 กระสอบ
16 กระสอบ
นั่นคือในอดีตนะครับตั้งแต่ปี61 62 63พี่พรก็จะทำอย่างนี้ตลอดนะฮะ
แต่ปีที่แล้วใช้หนเดียว
ปีที่ผ่านมาใช้หนเดียวนะครับ
หนเดียว
เพราะมีตัวช่วย
ไม่มีตัวช่วย
<laughs> ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ประหยัดปุ๋ยไป8 ลูก
8 ลูก
โอ้โหแม่แค่เอาโฟร์ทรีมาฉีดใส่อ้อยก็ประหยัดปุ๋ยไป8 ลูกแล้วนะครับ
มาใช้อันนี้ 4 ซอง
4 ซองถ้าผมคิดเป็นเงินนะซองละ600 บาท64 2,000 กว่าบาทครับ ลงทุนแค่ 2,000 กว่าบาทประหยัดปุ๋ยไปเป็นหมื่นแล้วนะฮะ อันนี้คือความประทับใจ2 ข้อคือ 1 ประหยัดปุ๋ย 2 มาจ่ายค่าตัวนี้แค่หลักพันนะครับแต่ประหยัดเงินถึงหลักหมื่นฉีดยังไงครับกี่เดือนครั้งหรือเดือนละกี่ครั้งครับ
จ้ะ พี่ฉีดเดือนละครั้ง
ฉีดเดือนละครั้งนะครับถ้าถามผมนี่ถือว่าน้อยไปนิดนะถ้าได้สักเดือนละ2 ครั้งนี่สุดยอดเลยนะครับค่าเฉลี่ยผลผลิตรอบนี้ได้ไร่ละกี่ตันครับ
ได้ 23.7
เอาแค่ค่าเฉลี่ยมาก็ปลื้มแล้วครับ ประหยัดปุ๋ยไป8 กระสอบฉีดโฟร์ทรีแค่4 ซองจะเคยได้15 ตัน
เพิ่มมา 9 ตัน
เพิ่มมาเป็น 23.7 ตันประมาณ9 ตันนะครับตันเท่าไหร่ครับปีนี้
ปีนี้ 1,200 1,200 บางเที่ยวก็กว่าอีก
ล่ะ23 ตันกว่านี้ผมก็ ต้องบอกว่า ทึ่งแล้วนะครับคนที่ใช้โฟร์ทรีทุกคนส่วนใหญ่นี่เกิน20 ตันทั้งนั้นเลยแล้วก็สำคัญคือต้องเบาๆมือกับเรื่องปุ๋ยเคมีด้วยเพราะราคาชั่วโมงนี้มันจับไม่ลงจริงเนาะ
1,000 กว่า
พันกว่านะครับฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าพี่ใช้โฟร์ทรีแล้วเป็นอย่างไรครับ
ดีได้เงินเพิ่มมาเยอะก็ชอบ
ชอบใจเพราะว่าได้เงิน
ชอบใจ ได้เงินเยอะ
เพิ่มมามากขึ้น
ประหยัดปุ๋ยด้วยค่ะ
ประหยัดปุ๋ย
ประหยัดปุ๋ย
ใช้ง่าย
ใช้ง่าย
แล้วก็ไม่เหม็นด้วย
ไม่เหม็นแล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมี
ปลอดภัยจากสารเคมีนะครับ
จ้ะ
รายได้ดีอย่างนี้
ดี
ทุกปีก็ดีเนาะ
ต่อไปก็คงดีทุกปี
โอ้ย
เพราะจะใช้ทุกปี
ใช้ทุกปีแน่นอน <laughs>
ใช้ทุกปี
อันนี้คำยืนยันของพี่พรนะครับพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรวันนี้ทีมงาน 4T ต้องขอขอบคุณพี่พรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตท่านผู้ชมครับเราลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ